สวัสดีคนชาวราศีมังกรจ้า ราศีมังกรจ๋าคิมมาอ่านความรักความสัมพันธ์ให้คุณนะคะปักของวันที่1ถึง10คือคิมช้ามากแล้วนะจ๊ะเอาตามนั้นเลยเราดูกันขำๆก็คงพอนะคะเอาละจ้าเรื่องราวสลับกันได้คุณสลับกันเอาเองเลยนะคะไอดีไลน์คิมอยู่ที่บนจอเรียบร้อยแล้วค่ะเอาละค่ะเรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะคนชาวราศีมังกรจ๋าขอดูหน่อยว่าที่ผ่านมาคุณเป็นยังไงบ้างนะคะทั้งอารมณ์ของคุณและความสัมพันธ์ของคุณที่ผ่านมานะคะคุณได้ Hermit เลย อารมณ์เป็น Hermit เลยนะคะคุณได้ Death นะ King of Pentacle ขอดูหน่อย ได้ The Moon ค่ะ เอาล่ะ ได้3ถ้วย และอะไรอีก ได้2ถ้วยคิมเห็นความสัมพันธ์คุณที่จบลงขอบอกเลยนะคะ มีการจบลงของความสัมพันธ์แน่ๆนะคะคุณอยู่ในอารมณ์ของคนที่กำลังแบบเจ็บมาเยอะมากกำลังอยู่นิ่งๆกำลังเก็บตัวเพราะว่าค่อนข้างเจ็บกับความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะมีการคิดถึงคนคนหนึ่งอยู่เรื่อยๆเลยนะถึงแม้จะจบกันแล้วก็ตามนะคะมีการคิดถึงคนคนหนึ่งทั้งที่คุณเนี่ยคิมว่าคุณพยายามที่จะ ถีบตัวเองออกไปถีบตัวเองออกไปหาเพื่อนไปคุยกับเพื่อนบ้างเจอเพื่อนบ้างทำให้คุณได้ลืมเขาบ้างนะคะแต่ก็ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่เลยจริงๆนะคะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย พออยู่คนเดียวปุ๊บก็จะเหงาอีกรอบนะคะมี The Moon ขึ้นมาในด้านของอารมณ์ความรู้สึกด้านของความคิดก็คือว่าคิดถึงคนคนหนึ่งอยู่ตลอดเวลานะคะเป็นความสัมพันธ์ที่จบไปแล้วแหละแต่ยังตัดใจไม่ได้พูดเลยว่าตัดใจไม่ได้อย่างแน่นอนนะจ๊ะเป็น Hermit เลยแกนะคะทีนี้ เรารู้อารมณ์คุณแล้วขอดูเขาหน่อยละกันคิมอยากรู้ว่าเขาคนของคุณนะตอนนี้เขาเป็นไงเขาทำอะไรอยู่นะฮะ เอาละเขาได้ Hanged Man โอ้เขาไม่ต่างจากคุณเด้อคิมบอกให้นะ ขอดูหน่อย Hanged Man นะคะ Chariot ค่ะThe Wheel of Fortune ค่ะ เป็น2ไม้เท้า เป็น Strength ค่ะ แล้วก็เป็น7ถ้วยเอาล่ะเขาจะเป็นไพ่ที่ไม่ต่างจากคุณเลยคิมเริ่มจะไม่เข้าใจแล้วทำไมคุณถึงเลิกกันคิมไม่ขอเจาะด้วยนะคิมจะอ่านแค่ตรงที่คิมเห็นเนี่ยแหละนะคะอย่างที่บอกเขาเป็น Hanged Man เขาเลิกกับคุณโดยที่เขาไม่ได้อยากเลิกนะคะแต่ต้องปล่อยคุณไปแต่ต้องปล่อยและต้องปล่อยมือจากกันและคิมมองว่าเขาเป็นอารมณ์แบบนั้นนะคะตัวเขาได้ Chariot ได้ The Wheel of Fortune ถึงแม้เขาจะไม่ได้อยากเลิกแต่เขาตัดสินใจแบบที่แบบเขาเรียกว่าอะไรล่ะ เอาแบบนี้แหละมันดีที่สุดแล้วนึกออกปะคือตัดสินใจเลิกตัดขาดชึบเลยนะคะตัดขาดชึบแบบว่า ตัวเองก็เจ็บคุณก็เจ็บต่างคนต่างเจ็บรู้เลยว่าต่างคนต่างเจ็บอย่างแน่นอนณขณะนี้นะคะถามว่าเขารอคุณไหมคิมมองว่า เขายังอยากทำอะไรกับคุณเยอะมากเขารอการติดต่อของคุณด้วยนะประเด็นนะมันมีอารมณ์ที่เขารอการติดต่อจากคุณด้วยนะต่างคนมันต่างคิดถึงกันแต่ไม่คุยกันนะคะคือมันเหมือนเลิกกันแล้วก็คือต่างคนต่างเลิกอะจริงๆอะแต่ก็ตัดสินใจเลิกแล้วอะก็คงได้แค่คิดถึงกันคิมมองอย่างนั้นนะคะตัวเขาอยู่ในความอดทนมากๆนะคะคือการอดทนกับอะไรก็ตามที่เขากำลังเจออยู่คืออย่าคิดว่าคุณเป็นคนเดียวที่แย่นะ เขาก็แย่พอกันนะคะต่างคนต่างแยกการเลิกกันครั้งนี้ไม่ได้ดีกับคุณทั้งคู่ในเรื่องของอารมณ์หรืออะไรเลยนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาละมาต่อกันเมื่อกี้มีสายเข้านะคะอย่างที่บอกนะคะว่าเลิกกันตอนนี้ไม่ได้ดีเลยทั้งคู่ต่างอยู่ในสภาวะของอารมณ์ที่ย่ำแย่นะคะแล้วก็ต่างคนก็ต่างอย่างที่บอกเก็บตัวเงียบนะคะเก็บตัวเงียบนะคะเขาถามว่าเขาอยากคืนดีกับคุณไหมที่มองว่ามันยังมีหลายอย่างมากที่เขาอยากทำร่วมกันกับคุณนะคะแล้วเขาก็ทำไม่ได้ คือการเป็นแฮงแมนตรงนี้คิมมองว่า มันเป็นการปล่อยคนคนหนึ่งไปโดยที่ตัวเองอะเจ็บปวดแต่ต้องปล่อยไปซึ่งคิมไม่รู้ว่ามันปัญหามันคืออะไรจริงๆแล้วอะกับชาวราศีมังกรอะนะเอาเป็นว่านี่คือคุณกับเขาสถานการณ์ที่คุณกำลังเจออยู่ตอนนี้ค่ะคนชาวราศีมังกรนะคะเอาละขอเก็บก่อนเดี๋ยวคิมมาเจาะใจให้กับชาวราศีมังกร เอาล่ะราศีมังกรคิมมาเจาะใจชาวราศีมังกรหน่อยเมื่อกี้เราดูแค่สถานการณ์ของคุณนะคะอันนี้คิมจะขอเจาะใจแบบลึกๆเข้าไปเลยว่ามันเป็นยังไงบ้าง ราศีมังกรจ๋าเจาะใจคุณนิดนึง อ่ะคุณได้ King of Wands The Magician ค่ะ Page of Swords ค่ะ King of Pentacles นะใบสุดท้ายคุณได้1เหรียญเอาล่ะความรู้สึกของคุณค่ะคนชาวราศีมังกร คิมกำลังรู้สึกว่าคุณเนี่ย คิมอิจฉาคิมเสียดายความรู้สึก นะคิมเสียดาย story ของคุณกับเขามากๆพอดูความรู้สึกของคุณเนี่ยคิมเห็นว่าคุณรู้สึกว่าการรอเขากลับมาหรือว่าการจะรอกลับมาคบกันเนี่ยมันดูเป็นอะไรที่มันลมๆแล้งๆมากรอแบบไม่มีจดหมายรอแบบไม่รู้เลยว่าแม่งสมควรรอไหม นะคะไพ่ตรงเนี้ย มันเป็นความรู้สึกของคุณที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากเลิกด้วย แล้วคุณรู้สึกว่าคุณก็ไม่อยากไปเรียนรู้ใครใหม่ๆอีกแล้วอะไรอย่างนี้นะคะเพราะเป็นเด็กไม่ได้เชี่ยนเลยคือเขาคนนี้อาจจะมีทุกๆอย่างที่คุณต้องการแค่บางทีบางเรื่องที่มันทะเลาะกันเนี่ยมันทำให้ทุกอย่างมันพังซึ่งคิมเสียดายตรงนี้อย่างที่บอกนะคะตัวคุณณขณะนี้พยายามไม่สนใจ พยายามที่จะตัดความรู้สึกของตัวเองออกเพราะว่า มันตัดยากอะคิมมองอย่างนั้นคุณยังรู้สึกดีกับเขายังเต็มเปี่ยมนะคะเต็มเปี่ยมเลยค่ะยังมองแต่ข้อดีของเขายังมองเห็นแต่เรื่องดีๆของเขานะคะมันเลยทำให้คุณค่อนข้างที่จะอยู่ลำบากนะคะใจคุณตอนนี้ถามว่ามันแย่ไหมมันแย่แต่ว่า มันยังดีว่า คุณพยายามตัดนึกออกว่าคุณพยายามไม่จมอยู่กับที่ต่อให้คุณจะรอก็ตามนะคิดมองว่าคุณก็พยายามที่จะรออยู่แต่แค่รอแบบว่าไม่ได้หวังอะอารมณ์แบบรอแบบไม่ได้หวังอะรู้ว่ากลับมายากอะแต่ก็รออยู่อะแต่ก็ไม่ได้หวังหรอกก็รู้อยู่ว่าอะไรอย่างเงี้ยเป็นอารมณ์แบบนั้นมากกว่านะคะระหว่างที่รอเนี่ยคุณก็พยายามตัดความรู้สึกของตัวเองด้วยเพราะว่าคิมไม่รู้ไงว่า เหตุการณ์เรื่องราวที่ทำให้คุณเลิกกันอะมันเพราะอะไรนึกออกไหมเพราะว่า ไอสิ่งที่คิมเห็นตรงเนี้ยในความรู้สึกตรงเนี้ยทุกคนมันเหมือนมันค้างคาใจไปหมดนึกออกปะ ทั้งที่มันสามารถแก้ไขได้ในปัญหาตรงนั้นอะทำไมไม่แก้กันแต่ปล่อยมือจากกันใช่อย่างนั้นแหละ ใจคุณมันเลยเป็นแบบนี้นะคะการเป็น King of Wands อยากไปข้างหน้าแต่ก็ยังรอพัดพวงหน้าพวงหลังอยู่อะไรแบบนั้นนะคะนะตัวคุณพยายามตัดใจค่ะต่อให้จะรออย่างที่คิมบอกนะคะคุณยังเห็นแต่ข้อดีของเขาเยอะมากคิมเสียดายความสัมพันธ์นะคิมเสียดายความรู้สึกคิมเสียดายทุกๆอย่างของคุณทั้งคู่เลยพอเห็นตรงนี้ตั้งแต่ part แรกแล้วนะคะนะเอาเป็นว่านั่นคือใจของคุณนะคะค่อนข้างที่จะแย่ย่ำแย่ใครไม่เป็นไม่รู้หรอกไพ่แบบนี้นะคะนะเอาตามนั้นทีนี้มาดูของเขากัน มาเจาะใจเขากัน มาดูซิเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างตอนนี้ เขาคิดถึงคุณบ้างไหมเขาอะไรบ้างไหมขอดูหน่อย เอาล่ะ ตัวเขาได้ Page of Cup กับคุณเลยนะ The Empress ค่ะ5ไม้เท้า Page of Swords เหมือนกันว่ะอ่ะ1เหรียญเห็นไหมเห็นไพ่ไหม กลับไปดูไพ่ได้เหมือนกันเป๊ะนะคะ เอาล่ะคิมจะบอกว่า กับคุณความรู้สึกยังคงเหมือนเดิมคิมกำลังคิดอยู่ว่าที่เลิกกับคุณเนี่ยเป็นเพราะ ผู้ใหญ่เขาหรือเปล่าญาติผู้ใหญ่เขาแม่เขาหรือเปล่าหรือใครหรือเปล่าที่มันทำให้คุณกับเขาต้องเลิกกันนะคะอาจจะเป็นเพราะแม่เขาไม่ชอบคุณเอาตรงๆนะอาจจะเพราะแม่เขาไม่ชอบคุณหรือญาติผู้ใหญ่ไม่ชอบคุณหรืออะไรก็ตามเถอะนะคะที่มันทำให้คุณทะเลาะกันอันนี้คือแค่เดาก่อนเพราะว่ามันขึ้นไพ่แบบนี้มานะคะตัวเขาเนี่ยอย่างที่บอกว่า ความรู้สึกยังเต็มเปี่ยมยังคงมองด้านดีของคุณแต่เรากลับไปคบกันไม่ได้แล้วจริงๆนะคะคือคุณอาจจะเป็นหนึ่งในใจเขาณขณะนี้ที่เขายังคงคิดถึงแต่ว่าสถานการณ์อะไรก็ตามมันทำให้เขากระดิกไปไหนไม่ได้เลยนะคะกลับไปเดี๋ยวมีปัญหาแน่นอนคือมันเป็นการที่เขาจะมีปัญหาถ้าเขาคบกับคุณน่ะคิมเลยถึงถามว่าทำไมตัวเขาถึงเป็นแฮงแมนคือการที่ปล่อยคุณไปโดยที่ตัวเองไม่ได้อยากปล่อยแบบนั้นนะคะเป็นไปได้ว่า ปัญหาของคุณกับเขาไม่ได้เกิดขึ้นเพราะคุณสองคนแต่เป็นเพราะบุคคลที่3หรือว่าคนรอบตัวเขาญาติผู้ใหญ่ของเขาหรืออะไรของเขาที่เขาไม่ enjoy กับคุณนะคะนั่นทำให้เขาต้องเลือกระหว่างคุณกับเขาคิมมองว่าการที่เขาไม่ได้เลือกคุณไม่ใช่ว่าเขาผิดนะคะแต่เพราะว่าบางทีคนคนนั้นอาจจะเป็นแม่ของเขาอาจจะเป็นอะไรก็ตามที่เขาไม่สามารถปฏิเสธได้นะคะเขาต้องเอาฝั่งนั้นไว้ก่อนคิมเข้าใจตรงนั้นนะคะถ้าเป็นเรื่องนั้นนะเอาเป็นว่าตรงนี้ ความรู้สึกเขาเนี่ย ยังคงรักคุณถ้าคุณถามคิมนะเขายังรู้สึกบ้างไหมเขาเลิกกันไปเขายังคิดถึงเรามาคิดถึงแน่นอนนะคะมีความคิดถึงยังเต็มเปี่ยมแต่ว่าทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะคะตัวคุณก็น่าจะรู้เหตุการณ์ดีสถานการณ์ดีคุณก็เป็น Page of Swords เหมือนกันคือพยายามตัดออกเขาก็พยายามเหมือนกันนะคะต่างคนต่างพยายามแต่ยิ่งพยายามอ่ะมันยิ่งตอกย้ำความรู้สึกนึกออกไหมนะยิ่งคุณพยายามตัดคนคนหนึ่งมากเท่าไหร่แสดงว่าคุณยังคงคิดถึงเขามากๆเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังตัดกันยากอยู่ค่ะตัดเรื่องของความรู้สึกในใจค่อนข้างยากพอสมควรค่ะยังรักคุณอยู่ค่ะนะคะแค่ทำอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้วนะจ๊ะเอาล่ะ ทีนี้ เรามาดูช่วงวันที่1ถึง10นี้กันค่ะคนชาวราศีมังกรมาดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะคุณกับเขามันจะโอเคไหมหรือว่ามันจะ ต่างคนต่างไปหรืออะไรขอดูหน่อยสิ1ถึง10นี้ค่ะขอ5ใบก็คงพอนะคะก็เด้งมาเลยละกันนะจ๊ะก็เป็น Emperor ไปเลยจ้ะ เอาล่ะ ได้7ดาบค่ะอู้ ได้1เหรียญ ได้7ไม้เท้า ได้ The Lover ถามว่า มันดีไหมไพ่มันเหมือนดีเว้ยคืออย่างนี้1ถึง10เนี่ยคิมจะบอกว่าด้วยความที่อย่างที่บอกว่าคุณกับเขาค่อนข้างรักกันแบบชัดเจนนะคะมันมีความรักมันมีอะไรกันอย่างชัดเจน แบบที่ไม่ต้องถามไม่ต้องสงสัยกันเลยอะนะคะตรงเนี้ยคิมมองว่าเดี๋ยวมันจะมีการได้คุยกันแอบคุยกันน่ะเพื่อรักษาความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเอาไว้อาจจะหน้าด่านอาจจะแบบว่าเลิกกันแล้วแต่ว่า เรายังรักกันอยู่ก็ยังคุยกันอยู่แอบคุยกันเว้ยที่ไม่เห็นว่ามันจะมีการแอบคุยกันอยู่นะคะคือต่างคนมันยังรักกันน่ะคิดว่าจะว่ามันยังรักกัน มันไม่ได้อยากเลิกกันขนาดนั้นนะคะมันก็เลยยังมีการแอบคุยกันอยู่เงียบๆตรงนี้โดยที่ไม่มีใครรู้นะคะถามว่ามันดีไหม มันดีแล้วว่ามันดีกับใจของคุณและเขาคิมมองอย่างนี้นะคะคุณจะได้รู้อะไรเยอะๆเลยว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณรักเขาและเขาก็รักคุณมากขนาดไหนนะคะดีไหมมันดีแต่มันไม่ 100% ไงเพราะว่า ถ้ามีปัญหาเรื่องของคนรอบข้างเข้ามาปุ๊บเนี่ย แล้วมันคบกันแบบมันอึดอัดอะนึกออกปะถ้ามันแอบคบกันอยู่อะเพราะว่าไม่อยากให้คนรอบข้างรู้มันก็แย่อยู่นะเอาเป็นว่ามันดีกับใจคุณทั้งคู่แต่มันไม่ดีกับสถานะของคุณทั้งคู่ก็แล้วกันนะคะเพราะว่าคิมเห็นการแอบคบกันแบบเงียบๆกันและยังรักษาความสัมพันธ์เอาไว้แบบยากลำบากนะคะแต่ก็ยังถือว่าคุณได้กลับมาคบคุยกันกันแล้วกันกลับมาคุยกัน แต่สถานะของคุณกับเขาไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว เพราะว่ามันไม่สามารถจะทำอะไรเปิดเผยได้อีกแล้วค่ะนะคะ นั่นคือ 1-10 ที่จะเกิดขึ้นค่ะ คนชาวราศีมังกร เหมือนจะดีใจให้คุณแต่ว่าคิมไม่รู้ว่าอาการทนคบกันแอบคบแบบเนี้ยมันจะไปได้ถึงแค่ไหนอะนึกออกไหมล่ะ เอาล่ะทีนี้มาดูคำแนะนำให้กับคนชาวราศีมังกรหน่อย อ่ะฮะ10ไม้เท้าค่ะ หนักหน่วงนะแก5ดาบค่ะ อือฮึ The World ค่ะ Judgment ค่ะ และก็เป็น8ดาบ เอาละเขาบอกว่าอาการที่คุณต้องแบกรับ หรือแบกเรื่องราวอะไรก็ตามที่มันทำให้คุณรู้สึกแย่อยู่ตลอดเวลาแล้วก็หาทางออกไม่ได้นะคะ วันหนึ่งคุณจะผ่านมันไปได้จริงๆนะคะ แค่ให้คุณอดทนกับมัน มันอาจจะใช้เวลานานในการที่จะกลับมาคบกันแบบ 100% แบบนั้นน่ะ มันใช้เวลานานแล้วคุณต้องผ่านอะไรอีกเยอะมาก คิมใช้คำว่าเยอะมากนะคะ อดทนรอไปเรื่อยๆนะคะ คือ ขอให้คุณมั่นคงกันทั้งคู่แล้วกัน ถ้าคุณรักกันจริงๆนะคะ เพราะคุณโอกาสที่คุณจะได้อยู่ด้วยกันมันสูงมากนะคะ สูงมากคุณแค่ต้องผ่านอะไรตรงนี้ไปก่อนนะคะ คือให้มันจบๆตรงนี้ไปก่อนนะคะ แล้วทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองตามนั้นเลยค่ะ นี่คือไพ่ของคนมีคู่มีประเด็นนะคะ คนชาวราศีมังกรนะ เอาละจ้ะ ต่อไป มา คิมจะดู คนโสดนะคะ คนโสดแบบมีคนคุยชาวราศีมังกร เอาล่ะมาดูซิโสดแบบมีคนคุยชาวราศีมังกร มาดูว่าที่ผ่านมาคุณเป็นไงบ้างนะคะ คนที่คุณคุยอยู่หรืออะไรก็ตามมันเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ของคุณกับเขาใบแรกเลย1ดาบไปเลยจ้ะแหมพัฒนายากนะ พัฒนาดูยากๆนะ มีจัสติกค่ะ Page of Swords ไปอีกจ้ะ เอาล่ะ2ถ้วยค่ะ Hangman Judgment เอาล่ะค่ะเขาเรียกว่าการเห็นอะไรลางๆลางๆว่ามันจะไปด้วยกันไม่ได้หรือไปด้วยกันยากละกันนะคะ คนโสดแบบมีคนคุยเนี่ยคิมกำลังมองว่าคุณกำลังคุยกับคนคนหนึ่งที่ค่อนข้างที่จะระเบียบจ๋ามาก ระเบียบจ๋าแล้วก็ทำอะไรก็เอาแต่ใจตัวเองสุดๆไปเลยนะคะทำให้ คุณรู้สึกว่า คุณจะไม่อยากคุยกับเขาเพราะเขาชอบบังคับคุณเนี่ยแหละ ชอบตีกรอบให้คุณนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ทั้งที่คุณเป็นแค่คนคุย แต่ก็ไม่ชอบให้คุณทำนู่นทำนี่ทำนี่ทำนั่น ซึ่งคุณรู้สึกว่าบางทีมันอึดอัด มันเป็นการมีคนคุยแล้วรู้สึกอึดอัดแปลกๆ บอกไม่ถูกนะคะ คือจะทำอย่างนี้ได้คุณต้องเป็นแฟนกันเท่านั้น นะคะ ถ้าเป็นคนคุยเนี่ยคุณไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปยุ่งย่ามเรื่องของเขานึกออกใช่ไหมเพราะคุณไม่ได้ใช้สถานะแฟนนะคะคิมจะบอกอย่างนี้นะแต่ตรงนี้คุณกำลังโดนทำแบบนั้น โดนทำแบบที่เฮ้ยมันไม่ใช่หรือเปล่าวะ นะคะความสัมพันธ์ก็เลยดูมันขัดใจไปหมดอะขัดใจแบบไปยากอะไปยากเลยอะคือจะให้เป็นแบบ แฟนกันในอนาคตยังคิดแล้วคิดอีกเลยแล้วกันเพราะว่าดูแล้วมันไม่คิดกันหลายอย่างนะคุณเป็นคนที่ชอบทำตามใจตัวเองไปเรื่อยคุณไม่อยากให้ใครมาตีกรอบของคุณตีกรอบคุณแต่เขาได้เป็นคนที่ชอบตีกรอบอะ ตีกรอบไม่ชอบให้คุณทำนู่นไม่ชอบให้คุณทำนี่ไม่ต้องให้คุณไปไหนคือเฮ้ยเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆนะคะคือมันดูแปลกๆอะคิมมองอย่างนั้นนะคะมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันคุณรู้สึกว่ามันไปยากจังเลยอะไรอย่างเงี้ยนะทีนี้ คิมขอดูช่วงวันที่1 ถึง 10หน่อยซิว่ามันจะเป็นยังไงนะคะคุณได้ Knight of Wands ค่ะคุณทั้งคู่นะ คุณได้10ถ้วยค่ะ เอาล่ะ คุณได้8ถ้วยค่ะ คุณได้8เหรียญ แล้วก็ได้10ดาบไปเลยจ้ะ เขาเรียกว่ายิ่งอยู่นานยิ่งรู้ <laughs> ยิ่งอยู่นานยิ่งอึดอัดนะคะโอกาสที่คุณจะเลิกคุยกับคนคนนี้มีสูงมากเลยค่ะนะคะสูงมากๆเพราะว่าเขาใช้คำว่าคุณพยายามปรับตัวแล้วในช่วงวันที่1 ถึง 10เนี่ยพยายามปรับตัวพยายามเข้าใจในความเป็นเขาพยายามให้เขาทำให้ความสัมพันธ์คุณรู้สึกดีตลอดเวลาแต่ว่ายิ่งทำยิ่งรู้สึกว่ามันเหนื่อยเปล่าๆอ่ะ ยิ่งทำยิ่งรู้สึกว่ามันรู้สึกเฮ้ยมันไปไม่ได้จริงๆว่ะคงจะไม่มีใครหลอกตัวเองอีกแล้วนะอย่างน้อยก็เป็นคุณนะคนหนึ่งที่คุณจะไม่หลอกตัวเองแน่นอนว่าคุณไปกันไม่ได้นะคะเอาล่ะมีโอกาสมากเลยที่ หลังจากหมดความพยายามในการทำให้มันดีขึ้นนะฮะก็สุดท้ายก็ล้มไม่เป็นท่าคิมใช้คำนี้แล้วกันนะฮะคิมเห็นต่างคนต่างหยุดแต่คิมเห็นว่าคุณน่าจะหยุดก่อน <laughs> คุณน่าจะหยุดก่อนเพราะว่าไม่ไหวแล้วจริงๆค่ะนะคะคนโสดเป็นคนคุยโอกาสที่คุณจะหยุดคุยกันเยอะมากนะถ้าคุณมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะเอาตามนั้นเลยค่ะ1 ถึง 10นี้ถ้าไม่ใช่ก็แค่ปล่อยไปแกเชื่อคิมนะไม่ใช่ก็แค่ปล่อยไปนะคะหาใหม่นะจ๊ะหาใหม่คุยใหม่อีกรอบหนึ่งนะจ๊ะเอาตามนั้นที่นี้ค่ะจบ part ของคนโสดแบบมีคนคุยคิมขอดูคนโสดสนิทหน่อย ขอดูคนโสดสนิทชาวราศีมังกรค่ะขอดูหน่อยว่าที่ผ่านมาเป็นเช่นไรจ๊ะอาการเป็นไงจ๊ะที่ผ่านมาก็ได้1ดาบเหมือนคนโสดมีคนคุยเมื่อกี้ นะคะ มี8ไม้เท้าค่ะอ่าฮะ มี Six of Wands นะคะ6ไม้เท้าเข้ามานะจ๊ะ มี5เหรียญค่ะเอาละจ้ะมี Queen of Pentacles นะคะและตรงนี้ก็เป็น Page of Pentacles ไพ่คุณการเงินการงานขึ้นเยอะมากสำหรับคนโสด คนโสดนี่ขอบอกเลยว่าโสดจริงจังมากนะคะโสดจริงจังมีคนเข้ามาไหมมีผ่านออนไลน์ผ่านทางแอปพลิเคชันผ่านทางอะไรก็วนไปนะคะมีคนเข้ามาจริงๆแต่ว่า คือมันเป็นช่วงที่แกฉันไม่ได้สนใจใครฉันต้องการงานของฉัน ฉันต้องการหาเงินเพื่อที่ฉันจะไปปิดหนี้บางคนเนี่ยนะคะอยากจะไปซื้อรถซื้ออะไรก็พยายามที่จะทำให้ตัวเองมี power มีเขาเรียก มีฐานะการเงินที่ดีขึ้นนะคะก็เลยพยายามที่จะ หาเงินเยอะๆๆเพื่อที่จะแบบซื้อของที่ตัวเองอยากได้ คนเป็นคนที่โฟกัสเรื่องเงินนะขณะนี้ค่ะนะคะเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามาเนี่ยมันเลยดูไม่ได้เขาเรียกอะไรมันไม่ได้พัฒนาต่อนะคะเพราะเป็นช่วงที่คุณไม่ได้สนใจจริงๆนะคะ ชีวิตนี้สนใจแต่เงินจ้ะเขาบอกเลยเงินอย่างเดียวนะคะของเงินค่ะอย่างอื่นไม่เอาเลยนะคะคืออาจจะเป็นเพราะว่าคุณไม่ได้เดือดร้อนเรื่องของความรักด้วยแหละนะคะมันเลยไม่ได้ขึ้นชัดเจนว่าคุณอยากได้คนนู้นคนนี้นะคะไม่มีคนคุยไหมโอ้ยมีเยอะแยะนะผ่านทางแอปพลิเคชันน่ะนะออนไลน์เนี่ยบานเลยนะคะแต่ว่าเอาไหมก็ไม่เอาคุยเฉยๆนะคะ ทีนี้จะได้ Temperance ค่ะในช่วงวันที่1ถึง10นี้ค่ะนะคะคุณได้4ไม้เท้าอุบะ คุณได้9เหรียญค่ะ Hierophant จ้ะ แล้วตรงนี้ก็ได้ King of Wands อ้าวละจ้ะคิมจะบอกว่าโอกาสไหมจ๊ะโอกาสที่จะเข้ามาเนี่ยมีคนเข้ามาอีกไหมมีไม่ใช่ออนไลน์แต่เป็น เครือข่ายสายงานของคุณนะคะ คุณถ้าคุณทำงานคุณมีการมีงานทำเนี่ยเครือข่ายสายงานของคุณเนี่ยคนรอบๆคุณเนี่ยนะคะมันจะมีคนเข้ามาคนหนึ่งทำให้คุณรู้สึกว่าเฮ้ยหรือครั้งนี้ฉันจะมีแฟน นะคะคนชาวราศีมังกรจ๋าคุณจะมีแฟนแบบเป็นตัวตนจริงๆนะคะ1 ถึง 10เนี่ยนะคะคือคนคนนี้ถ้าเขามีคนเข้ามาเนี่ย1 ถึง 10เนี่ยโอกาสเป็นแฟนโคตรสูงเลย ที่บอกว่าสูงมากเลยเพราะว่าคุณรู้สึกว่า เขาไม่ยุ่งย่ามดีเขาเข้าใจคุณดีนึกออกไหมแล้วเขาก็ทำงานในแบบเดียวกันกับคุณที่คุณรู้การทำงานของเขาเขารู้การทำงานของคุณมันเลยดูไม่มีอะไรต้องมาเรียนรู้กันมากอะไรแบบนั้นนะคะจะมีคนเข้ามาแล้วเป็นสถานะจากคนโสดเป็นคนที่มีคนคุยค่ะนะคะ1 ถึง 10นี้จากคนชาวราศีมังกรนะจ๊ะคนโสดสนิทนั่นคือทั้งหมดของคุณค่ะเอาละจ้ะวันนี้คิมไปก่อนค่ะเจอกันใหม่ในปักหน้านะคะราศีต่อไปเป็นชาวราศีกุมค่ะวันนี้คิมไปแล้วจ้ะไปเจอกันใหม่จ้ะบ๊ายบาย